วันนี้ก็จะมีเป็นตัว Forza สามห้าศูนย์ เข้ามารับบริการเปลี่ยนยางหลังนะครับผมอ่าก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาสาธิตวิธีการถอดตัวยางหลังกันให้ดูนะครับผม อ่าช่างน็อตครับผมเวลาจะถอดตัวล้อหลังของ Forza เนี่ยเราต้องไขน็อตจุดไหนบ้างครับ
ครับ ขั้นแรกนะครับต้องไขน็อตท่อนะครับ เบอร์สิบสี่จะมีสามตัวนะครับ มีหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับจากนั้นก็ยกท่อออก
อ่าครับผม ครับผมก็จุดนี้เนี่ยก็จะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับผมข้างบนหนึ่งตัวข้างล่างสองตัวนะอ่าอันนี้เราก็ถอดท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราต้องไขตัวไหนต่อครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นน็อต arm นะครับ จะมีตัวนี้หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ครับ อันนี้เป็นน็อตเบรก
อ่าครับผม
แล้วก็น็อตโช้คอีกตัวหนึ่งครับ เป็นห้าตัว
อ่าครับผมตัวนี้เราก็จะต้องไขทั้งตัวสวิงอาร์มออกนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องเอาตัวปั๊มเบรกออกทุกครั้งนะครับผมก่อนจะดึงล้อออกนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็นตัวโช้คด้านหลังตรงนี้นะครับผมเราถอดแค่ตัวหูยึดตรงนี้นะตรงนี้ก็ระวังไขเสร็จนะครับผมตัวโช้คอาจจะไปตีกระแทกรถเป็นรอยได้นะถ้าเป็นโช้คแต่งอย่างเงี้ยเนี่ยก็ควรระมัดระวังในการถอดนะครับผมเพื่อป้องกันการเป็นรอยนะอ่าอันนี้ก็ถอดน็อตตัวสวิงอาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตของปั๊มเบรกนะครับผมเราก็ถอดออกแค่สองตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สองตัวนี้เลยครับ
อ่าพอทีนี้เราถอดออกเราก็จะดึงตัวปั๊มเบรกออกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ตัวโช้คที่ผมบอกเราก็ได้ถอดไปแล้วนะก็เนี่ยเวลาถอดนะครับผมตัวโช้คมันจะให้ตัวได้แบบนี้นะเวลาเราจะถอดล้อออกเนี่ยเราก็ต้องยกขึ้นไปนะครับผมเพื่อให้หลบตัว ล้อนะ อ่าเนี่ยครับผมถ้าเป็นตัวโช้คแต่งแบบนี้เราก็ต้องถอดตัวโช้คทั้งต้นออกนะครับผมเพราะว่าปกติถ้าเป็นโช้คเดิมอ่ะเราจะถอยหลังมาแค่นี้แต่ว่าเราจะถอยให้ระยะสุดจนตรงนี้นะครับผมให้พ้นกับล้อนะ อันนี้มันเป็นโช้คแต่งมันจะติดตัวกระบอกแกนโช้คตรงนี้นะครับผมเราต้องถอดออกนะไม่งั้นเราจะดึงล้อออกมาไม่ได้นะครับอ่านี่เราก็ถอดโช้คแต่งออกแล้วนะครับผมก็ดึงออกมาได้อย่างนี้เลยนะ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมวิธีการถอดตัวล้อหลังของตัว Forza สามห้าศูนย์นะครับ